ครับคณิตศาสตร์ม สาม เล่มเพิ่มเติมนะครับ คณิตศาสตร์ม สาม นะครับเล่มเพิ่มเติม หัวข้อที่ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ เรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามโดยใช้ ทฤษฎี บทเศษเหลือ นะครับทฤษฎีบทเศษเหลือมาดูกันนะครับที่บทเศษเหลือบอกว่ายังไง เขาบอกว่า ถ้าเขามี โจทย์คือ x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่ เขาบอกว่าตัวนี้นะครับถ้าถูกนำมาหาร ด้วย x ลบสอง ตัวนี้นะครับมาหารด้วย x ลบสองเขาถามว่า ลงตัวหรือไม่ ถ้าโจทย์ถามว่าลงตัวหรือไม่วิธีการทำเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณเอาตัวนี้ คุณเอา x ลบสองเนี่ย วิ่งมาทำอย่างนี้ ดูนะ x ลบสอง x ลบสองนะครับ มองแปลงสภาพจับตัวหลังของ x ลบสองเนี่ยตัวเนี้ย ปุ๊บเนี่ยมันคือลบสองแปลงสภาพกลายเป็นสองธรรมดากับขาวเป็นดำ หมายความว่าถ้าเราไปเจอตัวใหม่ x บวกห้า เราก็เอา บวกห้าเนี่ยมาแปลงสภาพกลายเป็นลบห้าตัวลงเลขของตัวนี้คือเลขที่เราจะใช้เอามาทำอะไรเอามาดังต่อไปนี้ จากโจทย์ x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่ตัวนี้ เป็นตัวตั้งเนี่ยหยิบมันมาวางไว้ x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่ หยิบมันมาไว้แล้วเอาสองเนี่ยเข้าไปแทน ตำแหน่งนี้เอาแทนด้วยสองก็จะกลายเป็นสองกำลังสอง ตำแหน่งนี้แทน ด้วยสองก็จะเป็นสามคูณกับสอง และสุดท้ายไม่ต้องแทนแล้วลองคิดมันต่อจะเป็นยังไงสองกำลังสองได้สี่ สามคูณสองได้หก แล้วก็ลบสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบ ลบ สี่ก็เหลือหก หกได้หกอย่างนี้หกที่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าเศษจากการหาร เศษจากการหาร โอเคนะ นี่แหละคือทฤษฎีเศษเหลือเนี่ยบอกให้รู้ว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าเศษที่เหลือจากการหารได้ยังไงให้คุณเข้าตามกระบวนการดังต่อไปนี้ แทนค่าดังต่อไปนี้ ทำยังไงบ้างหนึ่งเอามาครูทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่หารด้วย x ลบสอง x กำลังสอง บวก สาม x ลบสี่เอาใหม่แล้วครั้งนี้ครูหารด้วย ครูหารด้วย x บวกสามบ้าง ถ้าหารด้วย x ลบสามแล้วอยากรู้ว่ามันเหลือเศษอะไร เหลือเศษอะไรวิธีการก็คือดึงมันลงมาเลยครับ ดึงมันตัวนี้ดูนะวิธีการของคุณนะดึงตัวนี้ลงมาแล้ว x กำลังสองก็เป็น x กำลังสองรอไว้ บวก สาม x ก็ สาม x รอไว้แล้วก็ลบสี่รอไว้ ส่วนในตัวนี้เราแปลงร่าง บวกสามกลายเป็นอะไรครับ ลบสามพอแปลงร่างเสร็จจับลบสามลงมาหย่อนที่นี่ จับลบสามลงมาหย่อนที่นี่ ใส่ไปครับลบสามใส่ไปครับลบสาม มาดูค่ามัน ลบสามยกกำลังสองสามสามเก้าลบคูณลบได้บวกเพราะนั้นมันคือเก้า สามคูณลบสามบวกคูณลบได้ลบสามสามเก้าก็ได้ลบเก้าแล้วสุดท้ายก็ลบสี่ เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ศูนย์ลบสี่ก็คือลบสี่เพราะฉะนั้นเศษจากการหารคือลบ สี่ตัวนี้คือ เศษจากการหาร โอเคไหมนี่คือทฤษฎีเศษเหลือบอกอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นวิธีการทำทฤษฎีเศษเหลือคือให้ทำแบบนี้มาลองดูโจทย์กันเลยดีกว่าครับ โจทย์บฟ แบบฝึกหัดที่ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ บอกว่าข้อหนึ่งข้อหนึ่งใหญ่ เขาให้ พี เอ็กซ์ มาให้แล้วก็ให้ A มาในแต่ละข้อจงหา พี เอ เขาให้ พี เอ็กซ์ มา พี เอ็กซ์ มาข้อหนึ่ง ที่เขาให้มา พี เอ็กซ์ ก็คือ x กำลังสาม ลบ x กำลังสอง บวก สิบ x ลบแปดแล้วข้อหนึ่งเขาให้ a มา a มาคือสาม เพราะฉะนั้นวิธีการทำ a เนี่ย a เนี่ยก่อนมาเป็น a มันคือตรงนี้ มันคือ x ลบ a เหมือนกับเมื่อกี้นี้ครับแล้วเราก็จับตัว a มาแปลงร่างบวก a เนี่ยมาแปลงร่างมันจะกลายเป็น a ธรรมดา ไม่ต้องสนใจแล้วกันเพราะนั้นแบบหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยบฟ สองจุดสี่ ข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยวิธีการทำอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นหยิบมาข้อหนึ่งหยิบโจทย์มาเลยครับ x กำลังสามก็เว้นแบงค์ไว้เป็นกำลังสาม ลบ x กำลังสองก็แบงค์ไว้กำลังสอง บวก สิบ x ก็แบงค์ x ไว้แล้วก็ลบแปดหลังจากนั้นหยิบไอ้เจ้าลบสามเนี่ยมาปึ๊บหย่อนที่นี่ หย่อนที่นี่ หย่อนที่แบงค์ หย่อนอะไรลงไปครับหย่อนสามลงไปหย่อนสามลงไปหย่อนสามลงไปมาดูค่ากันครับ สามยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ด สามกำลังสองได้เก้า สิบคูณสามได้สามสิบ แล้วก็ลบแปด ยี่สิบเจ็ด บวก ยี่สิบเจ็ดบวกสามสิบเป็นห้าสิบเจ็ด ลบเก้าลบแปดเป็นลบสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดลบสิบเจ็ด ศูนย์สี่สิบครับเพราะนั้นข้อหนึ่งเนี่ย พี เอ เพราะนั้นสรุปข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับ พี เอ ก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบ ตามนี้เลย วิธีการจริงๆของข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าโจทย์ดูโจทย์ใหม่นะบางคนอาจจะงง โจทย์ข้อหนึ่งบอกว่าเขาให้ พี เอ เขาให้ พี เอ็กซ์ มาก่อน มีค่าเท่ากับ x กำลังสาม ลบ x กำลังสอง บวก สิบ x ลบแปด และเขาให้ a มาเท่ากับสาม เราก็บอกว่าจงหา พี เอ การหา พี เอ ก็คือ การหา พี เอ ก็คือ P ตัว A ก็เท่ากับตัว A ยกกำลังสาม ลบกับตัว A ยกกำลังสอง บวกกับสิบเท่าของตัว A แล้วก็ลบแปด แล้วเมื่อเรารู้ว่าตัว A คือเลขอะไรครับเลขสามเพราะนั้นเราก็เอาสามแทน สามแทนสามแทน สามแทน เพราะฉะนั้นโดยสุดท้ายก็ตอบว่า P ของ A ซึ่งคือเลขสามเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับที่เราคิดได้เมื่อกี้เนี่ย คือ สี่สิบ โจทย์ชุด ข้อหนึ่งใหญ่ให้ทำแบบนี้ทั้งหมดเลย เพราะนั้นมาดูข้อสอง ข้อ หนึ่งจุดสอง ข้อ หนึ่งจุดสอง ให้ ให้ พี เอ็กซ์ มาเท่ากับ x กำลังสาม
ไม่หมดไม่หมด
บวก สาม x กำลังสอง
อ่ะบอกบอกก็แม่บอกว่า
ลบ หก x
ขอตังค์ซื้อให้ซื้อ
ลบ ห้า
บอกว่าให้คุณแม่ซื้อ
และให้ a เท่ากับ ลบสี่ จงหา พี เอ เพราะนั้นก็เหมือนกันเลยจงหา พี เอ ใช่ไหมงั้นก็ พี เอ ก็เท่ากับเดี๋ยวเราจะแทนค่าด้วยตัว a กำลังสาม บวกกับ สาม a กำลัง สอง ลบกับหกตัว a แล้วลบกับเลขห้า a คือเลขอะไรครับ a คือเลขลบสี่เพราะนั้นเอา ลบสี่หย่อนลบสี่หย่อนลบสี่หย่อน ลบสี่หย่อนแล้วเราก็คำนวณ ลบสี่ยกกำลังสาม สี่ สี่สิบหก สิบหกคูณสี่เป็นหกสิบสี่
อะไรของแกเนี่ยนะ
ลบหกสิบสี่ ลบสี่กำลังสองเป็นสิบหก สามคูณสิบหกเป็นสี่สิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่เป็นบวกยี่สิบสี่ แล้วก็ลบห้า หลังนั้นเราก็ทำแทนค่าเข้ามาว่ามันได้เลขอะไรก็แค่นั้นเพราะเราก็ตอบว่า P ของ A ข้อนี้ซึ่ง A ข้อนี้คือลบสี่เนี่ยก็ตอบอันนี้ ทำได้ไหมครับอันนี้ หนึ่งจุดสอง ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว หนึ่งจุดสอง เนี่ยไอ้หนึ่งจุดแบบไอ้ข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยทำไปเลยเองเลยนะครับเรื่อยๆ ครูข้ามไปสอนต่อข้อ สองใหญ่ หนึ่งตรงหนึ่ง ข้อ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดหก ทำเองนะครับไปดูข้อสองใหญ่ ข้อสองใหญ่บอกว่าจงใช้ทฤษฎีเศษเหลือหาเศษที่ได้จากการหารผู้นำต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง ก็ให้มาว่า มี x กำลังสาม บวก สี่ x กำลังสอง ลบ x ลบสาม เขาจะหาร ด้วย x ลบสี่ เขาจะหารด้วย x ลบสี่ทำไงครับ ครูบอกแล้วอันนี้ครูสอนตอนต้นแล้วอันนี้ ก็คือจะหารด้วย x ลบสี่และอยากหาเศษที่ได้จากการหารเพราะฉะนั้นเอา x ลบสี่ไปแปลงร่าง แปลงร่างก็หยิบตัวท้ายมา ปึ๊บลบสี่แปลงร่างได้สี่ เอาล่ะพอได้สี่เสร็จเพราะนั้นเราอยากได้เศษจากการหารใช่ไหม ก็คล้ายๆกับ พี เอ นั่นแหละ เหมือน a กำลังสามนั่นแหละ บวก สี่ a กำลังสองลบ a ลบสาม a ของเราคือสี่เพราะฉะนั้นหยอดด้วยเลขสี่ เข้ามาที่นี่ สี่มานี่ สี่มานี่ สี่กำลังสาม สี่ สี่ สิบหก สิบหก คูณสี่เป็นหกสิบสี่ สี่ สี่ สิบหก สิบหกคูณสี่ก็หกสิบสี่ ลบ สี่ลบสาม ทำต่อครับ หกสิบสี่บวกหกสิบสี่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลบสี่ลบสามเป็นลบเจ็ดเพราะนั้นลบได้เจ็ดเพราะนั้นก็เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเพราะนั้นตอบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเพราะนั้นเศษที่เหลือจากการหารคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โอเคนะครับ เดี๋ยวครูขอยกข้อนี้ไปหน้าถัดไปอีกรอบหนึ่ง นะครับไปดูหน้าถัดไป บนโจทย์ข้อเดียวกัน นะครับบนโจทย์ข้อเดียวกัน ตรงนี้ครับทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับทิ้งแบงค์ว่างๆไว้ก่อนนะครับ ไปดู สองจุดสอง พื้นที่ว่างๆไว้ก่อนเดี๋ยวกูจะทำข้อ สองจุดสอง ก่อนแล้วเดี๋ยวกูจะย้อนมาสอนอะไรสักบางอย่าง สองจุดสอง ห้า x กำลังสาม ลบ สาม x กำลังสอง
เอาไว้ประจานเรา
บวก เจ็ด x บวก หก เขาบอกเขาจะหารขอให้หารด้วย x บวกสอง ไล่หาเศษจากการหารกระบวนการของเราก็คือทำไม แปลงร่างบวกสองกลายเป็นลบสอง แล้วเราก็ห้า ของตัวอะไรก็ไม่รู้กำลังสามลบกับสามตัวอะไรก็ไม่รู้กำลังสอง บวกกับเจ็ดเว้นว่างเว้นว่างไว้ บวกหก บวกหก และตัวที่เราจะมาแทนค่าคือเลขอะไรครับ ลบสอง ใส่เข้าไปครับลบสองลบสอง ลบสอง แทนค่าครับลบสองกำลังสาม ลบสองคูณกันสามตัวได้ลบแปด ลบแปดไปคูณห้าเป็นลบสี่สิบ ลบสองกำลังสองได้สี่ สี่ไปคูณสามเป็นสิบสองก็เป็นลบสิบสอง เจ็ดคูณลบสองได้ลบสิบสี่ แล้วก็บวกหก ลบสี่สิบลบสิบสองลบสิบสี่ เป็นเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบสองบวกสี่ได้หก สี่ห้าหก ลบหกสิบหกไปบวกกับอีกหก เพราะนั้นก็คือ ลบหกสิบเพราะนั้นข้อนี้เศษที่ได้จากการหารก็คือลบหกสิบ เพราะนั้นตัวนี้คือใช้วิธีอะไรครับ แทนค่า แทนค่านะ แทนค่า ตามทฤษฎีบทที่เรียกว่าทฤษฎีเศษเหลือ ทฤษฎีเศษเหลือ ทฤษฎีเศษเหลือบอกให้แทนค่าแบบนี้ ทีนี้มาดูวิธีการใหม่ที่กูจะขอเสนอ วิธีการใหม่ที่ว่านั้นคือวิธีการที่เรียกว่าการหารสังเคราะห์กูขอใช้สีเขียวแล้วกัน การหาร สังเคราะห์ เน้นก่อนนะที่ผ่านมาเราใช้วิธีการแทนค่าด้วยที่เศษเหลือเราได้ค่าเศษของมันมาแล้วในข้อ สองจุดหนึ่ง คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แต่เราจะลองแทนการหารสังเคราะห์ การหารสังเคราะห์บอกว่า เมื่อเราเจอโจทย์ตัวตั้งคือตัวนี้ กำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่งและไม่ได้ยกกำลังไม่มี x เลยเนี่ย เราดึงสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันออกมาใช้ สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันคือเลข หนึ่งไม่มีเขียนคือหนึ่ง สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันคือบวกสี่ก็คือสี่ สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันคือ ลบไม่มีเขียนก็คือลบหนึ่ง สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามัน ลบสัมประสิทธิ์ของมันคือลบสาม หยิบมาวาง ตั้งบล็อกของการหารรอไว้ เราจะหารด้วยเลขที่เราเพิ่งคิดออกมาได้เมื่อกี้นี้ที่แปลงร่างมาแล้วคือสี่เอาสี่มาวางตรงนี้ ตัวแรกดูนะ ตัวแรกดึงลงมาเลย ถัดไปเอาสี่วิ่งมาคูณหนึ่ง แล้วขึ้นไปเป็น สี่ รวมกัน สี่บวกสี่ได้แปด ถัดไปเอานี่ไปคูณนี่สี่คูณแปดได้ สามสิบสอง ลบหนึ่งกับสามสิบสองเอามารวมกัน ได้สามสิบเอ็ด ถัดไป สี่ไปคูณกับสามสิบเอ็ด สี่หนึ่งสี่ สี่สามสิบสอง แล้วเอาสองตัวนี้มารวมกันเอาสองตัวนี้มารวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รวมกับลบสามเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นี่ไง นี่ไง เลขเดียวกัน ใช้วิธีเศษเหลือได้ ทวนอีกทีนะวิธีการ เราเอาสัมประสิทธิ์มาสัมประสิทธิ์คือ หนึ่ง บวกสี่ลบหนึ่ง ลบสาม หนึ่งบวกสี่ลบหนึ่ง ลบสาม ตั้งข้อของการหาร เรียบร้อยเสร็จเราจะหารด้วยเลข สี่ ก็ใส่สี่เข้ามา ตัวแรกไม่ต้องหารดึงลงมา สี่ไปคูณหนึ่งเปี้ยงปุ๊บไปออก สี่ตรงนี้ บวกรวมกันเลยสี่บวกสี่เป็นแปด บวกสี่กับบวกสี่เป็นบวกแปด คูณต่อสี่คูณแปดไปออกตรงนี้ เป็นสามสิบสอง รวมกันเลยสามสิบเอ็ดกับลบหนึ่งรวมกันได้สามสิบไอ้สามสิบสองกับลบหนึ่งรวมกันได้สามสิบเอ็ด ต่อไปสี่ไปคูณสามสิบเอ็ด ไปออกตรงนี้ สี่คูณสามสิบเอ็ดได้ร้อยยี่สิบสี่ รวมกันเลย เป็นร้อยยี่สิบเอ็ด โอเคนะ ไปดูข้อ สองจุดสอง ถ้าเราจะหารสังเคราะห์เราจะได้อะไรครับ ตัวแรกดึงมาห้า ลบสามบวกเจ็ดบวกหกตั้งเลย ห้า ลบสาม บวกเจ็ด บวกหก ตั้งข้อการหาร หารด้วยอะไรครับหารด้วยลบสองเพราะนั้นเอาลบสองมาตั้งนี้ ตัวแรกไม่ต้องหารดึงลงมาคือห้าดึงมาเลย ลบสองคูณห้า ลบสิบ รวมกันเลย ลบสิบกับลบสามรวมกันได้ลบสิบสาม ลบสองไปคูณลบสิบสามลบคูณลบเป็นบวก เพราะนั้นก็เป็นบวกยี่สิบหก บวกเจ็ดกับบวกยี่สิบหกรวมกันกลายเป็นสามสิบสาม ต่อไปคูณกันต่อปุ๊บ ลบสองไปคูณสามสิบสามขึ้นมาไว้ข้างบน ลบหกสิบหก รวมกันเปี้ยงปุ๊บลบหกสิบ ตรงไหม โอเคนะนี่เขาเรียกว่าการหาร การหารสังเคราะห์ แล้วครูจะบอกเลยว่าการหารสังเคราะห์เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากที่ต้องเป็น เราว่องไวมากนะครับต้องทำให้ได้ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวโจทย์ข้อ สองจุดสอง สองจุดสาม ทำไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ